สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับรายการสนามกฎหมายครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วในตอนแรกของรายการสนามกฎหมายผมได้อธิบายประเด็นปัญหาที่ว่าด้วยประมุขของรัฐใช้อำนาจอธิปไตยหรืออำนาจในทางการเมือง ในอาณาเขตดินแดนของรัฐอื่น ผมได้อธิบายว่า มันทำได้หรือไม่อย่างไรผลทางกฎหมายที่เกิดขึ้นคืออะไร โดยหลักแล้วไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่านี่คือกรณีที่ประมุขของรัฐรัฐหนึ่งไปใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐตนเอง ในดินแดนของอีกรัฐหนึ่ง มันคือการใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐ A ในดินแดนของรัฐ B ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐตัวเองไปในดินแดนของผู้อื่น ทุกท่านเรียนรัฐศาสตร์เบื้องต้นเรียนวิชาสังคมศาสตร์ต่อให้ท่านไม่ได้เรียนวิคณะรัฐศาสตร์เรียนนิติศาสตร์อะไรมาก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นวิชาพื้นฐานที่ท่านต้องเคยเรียนในมัธยมปลายหรือในมหาวิทยาลัยกันมาบ้างนั่นก็คือองค์ประกอบของความเป็นรัฐ รัฐมันจะเกิดขึ้นได้มันมีองค์ประกอบอยู่สามข้อครับหนึ่งต้องมีประชากรประชากรก็คือมากกว่าหนึ่งคนนะครับ สองมีดินแดนและสามมีอำนาจรัฐเมื่อครบสามองค์ประกอบนี้ก็ก่อรูปการเป็นรัฐขึ้นมา ประชากรดินแดนและอำนาจรัฐ อำนาจรัฐใช้ไปใช้ได้อยู่ในอาณาบริเวณดินแดนของรัฐนั้นและใช้กับประชากรในรัฐนั้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น รัฐคืออำนาจใช่ไหมครับอำนาจที่ใช้ในเขตดินแดนตัวเองกับประชากรของตนเองนะครับนี่คือองค์ประกอบของความเป็นรัฐดังนั้นจึงเป็นธรรมดาอยู่เองครับว่าอำนาจของรัฐใดก็ต้องใช้ในดินแดนของรัฐนั้นมิใช่ข้ามไปใช้ในดินแดนของรัฐอื่นการ exercise อำนาจอธิปไตยของรัฐตัวเองเนี่ยก็ต้อง exercise ในดินแดนตัวเองไม่ใช่ไป exercise ในดินแดนของรัฐอื่น นะฮะทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นครับว่าในทางปฏิบัติโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของความไร้พรมแดนกันมากขึ้นมีการเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้นผู้นำประเทศ มีการเดินทางไปประเทศอื่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ประธานาธิบดีพระมหากษัตริย์นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆมีการเดินทางไปประชุมไปปรึกษาหารือกันไปพักผ่อนไปเยี่ยมเยียนประเทศอื่นๆกันมากขึ้นมากขึ้น มันก็เกิดมีข้อยกเว้นครับว่าเอ๊ะแล้วถ้า ประมุขของรัฐ นายกหรือรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วเขาไปใช้อำนาจอธิปไตยอำนาจในทางการเมืองไปทำกิจการของรัฐตัวเองในประเทศอื่นได้หรือเปล่า มันมีข้อยกเว้นอยู่นะครับนั่นก็คือหากเป็นกรณีที่รัฐที่เป็น host รัฐที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยให้ความยินยอม ถ้ารัฐที่เป็น host หรือรัฐที่เป็นเจ้าภาพให้ความยินยอม ตัวประมุขของรัฐที่ข้ามไปอยู่อีกรัฐหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐตัวเองได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับคือการให้ความยินยอมอย่างชัดแจ้ง นั่นก็คือ รัฐที่เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ผู้นำสูงสุดต่างๆจัดประชุมซัมมิตนะครับผู้นำสูงสุดในที่ต่างๆก็จะมีประมุขของรัฐเดินทางกันไปเต็มเลยฮะไปร่วมกันและบางทีมันก็จบด้วยการลงนามในข้อตกลงระหว่างประเทศ agreement อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็คือแต่ละรัฐ ก็แบกความเป็นรัฐของตัวเองมามาใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐตัวเองในดินแดนของรัฐที่เป็นเจ้าภาพการประชุม กรณีแบบนี้คือการยินยอมอย่างชัดแจ้งเลยครับว่าอ้าวทุกคนเชิญมาใช้อำนาจรัฐของตัวเองที่ประเทศของฉันเพราะฉันเป็นเจ้าภาพในการประชุมได้ มีอีกบางกรณีครับเราเรียกกันว่าการยินยอมโดยปริยาย ยินยอมโดยปริยายคือรัฐที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย รัฐที่เป็นดินแดนที่ให้ประมุขของรัฐอื่นเข้ามาอยู่เนี่ย ทราบอยู่แล้วครับว่าเขาทำอะไร ทราบว่าประมุขของรัฐใช้อำนาจอะไรอยู่แต่ไม่ว่า นิ่งเฉยไม่ตอบโต้ไม่ประท้วงไม่คัดค้านไม่วอร์นิ่งอะไรเลยอย่างนี้เราถือว่าเป็นการให้ความยินยอมโดยปริยาย นะครับ นี่คือข้อยกเว้นและเมื่อพฤหัสที่แล้วผมก็ได้บรรยายต่อไปนะครับว่า มันมีกรณีที่เกิดขึ้นว่ารัฐที่เป็นเจ้าของดินแดนเนี่ยเขาอาจจะคัดค้านประมุขของรัฐอื่นที่มาใช้อำนาจในดินแดนของเขาเนี่ยอยู่เหมือนกันหลักๆมันมีอยู่สองกรณีนั่นก็คือ ประมุขของรัฐข้ามมากระทำการแทรกแซง นะครับกิจการภายในของรัฐเจ้าภาพ นะ ผมยกตัวอย่างถ้าจำกันได้ก็คือมีสมมุติสมมุติขึ้นมานะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเดินทางไป ที่เกเบกนะครับหรือถ้าอ่านภาษาอังกฤษควีเบกเนี่ยนะครับที่ประเทศแคนาดา รัฐเกเบกเนี่ยนะครับมันเป็นรัฐที่มีการใช้ภาษาฝรั่งเศสวัฒนธรรมแบบฝรั่งเศสเต็มไปหมด ถ้าเกิดประธานาธิบดีฝรั่งเศสเดินทางไปมลรัฐเกเบกแล้วก็ดันไปพูดบอกสนับสนุนให้เกเบกแยกประเทศไอ้อย่างนี้แทรกแซงกิจการภายในเขาชัดเจนรัฐบาลแคนาดาย่อมมีอำนาจในการ warning ในการคัดค้านในการประท้วงบอกคุณทำแบบนี้ไม่ได้ในประเทศของผม นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งครับประมุขของรัฐนายกหรือรัฐมนตรีเดินทาง ไปอีกประเทศหนึ่งและไปกระทำการบางอย่างที่ขัดกฎหมายหรือขัดนโยบายของเขาผมยกตัวอย่างครั้งนั้นไปคือมีประธานาธิบดีคนหนึ่ง นะครับเข้าไปในสถานทูตตัวเองในอีกประเทศหนึ่ง แล้วก็มานั่งเซ็นกฎหมายเซ็นพิจารณาต่างๆนั่งเซ็นกฎหมายนะครับหรือเอา มีคำร้องทุกข์ขึ้นมาบอกว่าขออุทธรณ์หน่อยว่าขอยกเว้นโทษประหารชีวิตแล้วก็ไปยกอุทธรณ์เขาคือยืนยันว่าต้องประหารชีวิตตามเดิมแต่ไปเซ็นกันในสถานทูตของประเทศที่เขาไม่มีโทษประหารชีวิตแล้วไอ้แบบนี้ก็ผิดนะครับ รัฐที่เป็นเจ้าภาพก็อาจจะ warning โต้แย้งประท้วงคัดค้านต่างๆมาได้ ทีนี้ครับ เมื่อพฤหัสที่แล้วผมพูดในทางหลักการไปลองมาดูในทางปฏิบัติครับ ในทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นล่าสุดกับกรณีของราชอาณาจักรไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี อย่างที่ทุกท่านทราบดีครับว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ทรงเสด็จไปประทับที่ประเทศเยอรมนีบ่อยครั้ง แต่ละครั้งก็ใช้เวลาหลายๆเดือนนะครับ อาจจะกล่าวกันได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยพระองค์ทรงประทับอยู่ที่ประเทศเยอรมนีมากกว่าประทับในราชอาณาจักรไทย แล้วก็รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะครับในมาตรา สิบหก ก็กำหนดให้แตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญก่อนๆรัฐธรรมนูญก่อนๆบอกว่าในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงประทับอยู่ในพระราชอาณาจักร ต้องมีการตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ขึ้นมาทำหน้าที่แทนพระมหากษัตริย์ใน ราชอาณาจักรไทย แต่ รัฐธรรมนูญ หกสิบ ในมาตรา สิบหก เขียนเอาไว้แตกต่างกันครับใช้ข้อความว่าในเมื่อพระมหากษัตริย์จะไม่ประทับอยู่ในราชอาณาจักร หรือจะทรงบริหารพระราชภาระไม่ได้ด้วยเหตุใดก็ตาม จะทรงแต่งตั้งบุคคลคนหนึ่งหรือหลายคนเป็นคณะขึ้น ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือไม่ก็ได้ มาตรา สิบหก ใช้คำนี้นะครับหรือไม่ก็ได้หมายความว่าในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในราชอาณาจักรแล้วจะตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือไม่ก็ได้ ปัญหามันก็เลยสลับซับซ้อนเข้าไปอีกครับก็เพราะว่า ในขณะที่กิจการของรัฐเนี่ยมันมีทุกวัน กิจการของรัฐมีทุกวัน มีความต่อเนื่องทุกวัน เป็นไปตามหลัก continuity of state รัฐมันต้องมีความต่อเนื่องรัฐมันมีชีวิตมันไม่มีวันหยุดนะครับมันทำงานต่อเนื่องทุกวัน ในขณะเดียวกัน หลายๆการกระทำหลายๆกิจการของรัฐ จำเป็นจะต้องให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยถึงจะมีผลสมบูรณ์ในทางกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น พระราชบัญญัติเมื่อผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาแล้วจะมีผลประกาศใช้เป็นกฎหมายได้ นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนทูลเกล้าร่างพระราชบัญญัตินั้นให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมาย ถ้าไม่มีพระปรมาภิไธยก็ไม่มีทางประกาศใช้เป็นกฎหมายเว้นแต่มีการวีโต้เกินกำหนดเวลาแล้วรัฐสภายืนยันกลับไป เช่นเดียวกันครับมีกฎหมายจำนวนมาก นะครับและก็มีรัฐธรรมนูญในหลายมาตราบอกเอาไว้ว่าในการแต่งตั้งรัฐมนตรี นะครับในการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง ต้องกระทำในรูปของพระบรมราชโองการแต่งตั้งต้องมีพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ลงไปในพระบรมราชโองการแต่งตั้ง ดังนั้นนะครับพอเราเห็นว่ากิจการของรัฐมันต้องมีทุกวัน และมันก็มีกิจการของรัฐจำนวนมากต้องมีพระปรมาภิไธยครับไม่งั้นไม่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติหรือพระบรมราชโองการแต่งตั้งคนไปดำรงตำแหน่ง ในขณะที่ รัฐธรรมนูญก็บอกว่าในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในราชอาณาจักร ไม่จำเป็นต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ทรงประทับอยู่ในประเทศเยอรมนี แต่ละปี หลายวันเหลือเกิน ดังนั้นก็จึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครับว่าแล้วสุดท้ายมันจะเกิดปัญหากรณีที่มีการลงพระปรมาภิไธย ในพระราชบัญญัติ หรือลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการแต่งตั้งบุคคลณดินแดนอาณาเขตของประเทศเยอรมนีหรือไม่อย่างไร หากมี ผลทางกฎหมายของพระราชบัญญัติฉบับนั้นหรือพระบรมพระบรมราชโองการแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งฉบับนั้นจะส่งผลอย่างไร จะโมฆะจะสิ้นผลหรือจะมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายหรือไม่อย่างไร ลองมาดูปฏิกิริยาล่าสุดจากประเทศเยอรมนีครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคกรีนนะครับ ได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีต่างประเทศในสภาผู้แทนราษฎรนั้น โดยรัฐมนตรีก็ ลุกขึ้นตอบครับรัฐมนตรีตอบเนี่ยนะครับกรณีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะรัฐมนตรีตอบยืนยันนะครับ ว่า เราชัดเจนแล้วในกรณีนี้ว่าการตัดสินใจทางการเมืองใดๆที่กระทบต่อประเทศไทยนั้นจะไม่เกิดขึ้นในดินแดนของเยอรมนี
Minister, in Thailand demonstrieren momentan Zehntausende von Menschen für mehr Demokratie und gegen die Militärjunta. Die Militärjunta hatte nach den Wahlen die größte Oppositionspartei einfach verboten. Die Europäische Union hat vor einiger Zeit die Verhandlungen über ein Freihandelsabkommen mit Thailand ausgesetzt oder eingefroren wegen des Verhaltens der Junta. Nach der Ankündigung von äh, Wahlen wurde, um auch diesen Prozess der Rückkehr zur Demokratie zu fördern, die Verhandlungen wieder aufgenommen. Sind Sie bereit, sich jetzt in dieser Situation im Europäischen Rat dafür einzusetzen, dass diese Verhandlungen wieder eingefroren werden, solange die Junta den Weg zur Demokratie in Thailand weiter äh, blockiert?
Ich halte das tatsächlich für eine Option, die wir uns innerhalb der Europäischen Union offen halten. Ich halte es aber für richtig, darüber auch noch einmal einen Dialog mit der thailändischen Seite zu führen. Wir haben auch die Möglichkeit, weil es auch ein großes thailändisches Interesse an einem entsprechenden Abkommen gibt, wie ich finde, das als Druckmittel einzusetzen. Aber ich würde nicht ausschließen wollen, dass wenn es bei dem Verhalten, das wir dort zurzeit zur Kenntnis nehmen müssen, bleibt, dass wir auch einen solchen Schritt gehen können.
Ich hätte eine Nachfrage noch. Der thailändische König hält sich ja oft und lange in Deutschland auf. Er besitzt hier eine Villa. Das ist ja auch in Ordnung so, aber er macht auch von Deutschland aus direkt Politik. Unter anderem hat er öffentlich seiner Schwester verboten, als Spitzenkandidatin für die größte Oppositionspartei anzutreten. Warum toleriert die Bundesregierung seit Monaten dieses äußerst ungewöhnliche und meines Erachtens auch rechtswidrige Verhalten eines ausländischen Staatsoberhauptes, von deutschem Boden aus Politik zu machen?
Wir haben äh, deutlich gemacht, dass äh, Politik, die das Land Thailand betreffen, nicht von deutschem Boden aus äh, zu gehen hat. Ansonsten gibt es dort, glaube ich, viele skurrile Berichte über das, was da stattfindet. Aber es entspricht äh, nicht der Auffassung der deutschen Bundesregierung, dass, und das ist anders als das, was wir eben bei Herrn Nawalny hatten, wenn es Gäste in unserem Land gibt, die von unserem Land aus ihre Staatsgeschäfte äh, betreiben, äh, dem würden wir immer deutlich entgegenwirken wollen.
นะครับนี่คือสิ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศตอบสสนะครับคือสสเขาถามว่าเขาถามว่ามันมีกรณีที่พระมหากษัตริย์ไทย พำนักอยู่ที่เยอรมนีและมีการใช้อำนาจในทางการเมืองหรือไม่อย่างไร นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศตอบในสภาว่า เราชัดเจนแล้วในกรณีนี้ว่าการตัดสินใจทางการเมืองใดๆ ที่กระทบต่อประเทศไทยนั้นจะไม่เกิดขึ้นในดินแดนของเยอรมนี นี่คือคำตอบของรัฐมนตรีต่างประเทศครับ ข้ามพ้นมาสัปดาห์ใหม่นะครับ ก็มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอีกครับว่า โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีนะครับได้ ตอบนะครับคุณมาเรีย อาเดบานะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเยอรมันตอบบอกว่า ทางการไทยได้ให้ความมั่นใจกับเบอร์ลินนะครับว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินกิจการของรัฐบาล และกษัตริย์ไทยในฐานะประมุขของรัฐและอาศัยอยู่ในเยอรมนีนั้นเป็นการส่วนพระองค์ และก็เพิ่มเติมต่อไปครับว่าแต่หากมีหลักฐานว่า กษัตริย์กำลังดำเนินกิจการของรัฐบาลจากที่นี่จริงๆที่นี่ก็คือที่เยอรมันนะครับจากที่นี่จริงๆจะต้องเกิดปฏิกิริยาการตอบโต้ จากพวกเรา เราก็จะต้องประเมินสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยถามไปที่สถานทูตไทยถามไปทางรัฐบาลไทยอยู่บ่อยครั้งว่า นะครับตกลงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับทางสถานทูตไทยที่ทางทางการไทยก็พยายามตอบมาโดยตลอดนะครับว่าเรื่องกิจการต่างๆของประเทศไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินกิจการ ส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับประทับอยู่ในประเทศเยอรมนีนั้นเป็นการไปเป็นการส่วนพระองค์ ในขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันครับบอกว่าถ้ามีหลักฐาน ว่ามีการดำเนินกิจการ นะครับพระมหากษัตริย์ไทยมีการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวกับกิจการของรัฐ จากประเทศเยอรมนีจริงๆเนี่ยเขาพิจารณาว่าจะต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้จากพวกเราเราก็จะต้องประเมินสถานการณ์นะครับนี่คือถ้อยแถลงล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีครับ ทีนี้ครับลองมาพิจารณาข้อเท็จจริงล่าสุดนี้ประกอบกับหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่ผมได้บรรยายไปตั้งแต่เมื่อพฤหัสที่แล้วนะครับลองมาพิจารณากันดูครับ จากการตอบของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสภาผู้แทนราษฎรตอบกันในสภาผู้แทนราษฎรกับการชี้แจงล่าสุดของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันครับว่า รัฐบาลเยอรมนีแสดงออกถึงการปฏิเสธชัดเจนครับว่า ไม่ยอมให้พระมหากษัตริย์ไทยใช้อำนาจอธิปไตยอำนาจในทางการเมืองกระทำกิจการของรัฐในดินแดนเยอรมนี ทำไมผมถึงพูดว่าเขาปฏิเสธครับกรณีนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการปฏิเสธชัดแจ้งแล้วด้วยนะครับ ปฏิเสธชัดแจ้งเพราะอะไรครับเพราะกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าถามไปที่ประเทศไทยแล้วประเทศไทยบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไม่ได้ทำเรื่องกิจการของรัฐ และ เรื่องกิจการของรัฐนายกรัฐมนตรีไทยเป็นคนทำนะครับพร้อมกันนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็เน้นย้ำทั้งในสภาทั้งในการตอบผู้สื่อข่าวทั้งในการแถลงข่าวบอกว่าหากมีการ หากพระมหากษัตริย์ไทยใช้อำนาจอธิปไตยอำนาจในทางการเมืองทำการกิจการรัฐ ของรัฐในดินแดนเยอรมนีเมื่อไหร่เขาจะประท้วงตอบโต้นะครับ นี่คือการปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วครับทีนี้การปฏิเสธที่เกิดขึ้นถ้าทุกท่านลองย้อนกลับไปดูที่ผมบรรยายเรื่องหลัก กฎหมายรัฐธรรมนูญหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับกรณีประมุขของรัฐหนึ่งไปใช้อำนาจในดินแดนของอีกรัฐหนึ่งจะส่งผลอย่างไร โดยหลักมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ข้อยกเว้นทำได้ถ้ารัฐที่เป็น host รัฐที่เป็นเจ้าภาพเขายอมให้ทำ กรณีนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า รัฐบาลเยอรมนี ไม่ยินยอมไม่เต็มใจให้ทำ นะครับในความเห็นของผม ผมเห็นว่าเป็นไปได้นะครับหากเรามีพระราชบัญญัติ หรือพระบรมราชโองการใด ที่พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยในดินแดนเยอรมนี พระราชบัญญัตินั้นหรือพระบรมราชโองการนั้นน่าจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เพราะนี่คือการ ใช้อำนาจอธิปไตย ในดินแดนของรัฐอื่น ทีนี้มันจะขัดรัฐธรรมนูญมาตราไหนครับ รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเรื่องพวกนี้เอาไว้เลย ทำไมรัฐธรรมนูญถึงไม่เขียนเรื่องนี้ครับก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญคงจินตนาการไม่ถึงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาอาจจะไม่เขียน หรือรัฐธรรมนูญมองว่าเรื่องอย่างนี้มันมันไม่เคยเกิดขึ้นมานะครับก็เลยไม่ได้เขียนเขียนไปถึงแล้วเรื่องแบบนี้มันเป็นการไปเขียนข้ามแดนไปถึงระบบกฎหมายประเทศอื่น ลองจินตนาการดูสิครับเกิดรัฐธรรมนูญไทยเขียนบอกว่า มีบทบัญญัติเพิ่มเติมมาบอกว่ามีมาตราหนึ่งบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรง ลงพระปรมาภิไธยทรงใช้อำนาจอธิปไตยต่างๆในดินแดนของรัฐอื่นได้ สมมุติรัฐธรรมนูญเขียนแบบนี้นะครับเพื่อจะป้องกันปัญหาในอนาคต เขียนบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงพระราชอำนาจในการลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติพระบรมราชโองการพระราชหัตถเลขาต่างๆในดินแดนของประเทศอื่นได้ถ้าเขียนแบบนี้ปุ๊บ ประเทศไหน จะคบกับประเทศไทยครับ นั่นก็คือประเทศคุณเล่นเขียนรัฐธรรมนูญข้ามอาณาเขตตัวเองออกไปหมดส่งพลานุภาพไปยังดินแดนประเทศอื่นหมดมันเป็นไปไม่ได้แน่ถ้าจะเขียนรัฐธรรมนูญยกเว้นไว้แบบนี้ มันจึงหมายความอยู่ในตัวเองครับว่าบทบัญญัติแบบนี้มัน ถ้าหากเกิดการกระทำแบบนี้ขึ้นมันน่าจะขัดรัฐธรรมนูญครับ ทีนี้มันไม่มีมาตราไหนเขียนเลยฮะ มันมีวิธีการใช้และการตีความรัฐธรรมนูญอยู่ครับนั่นก็คือมาตราห้า ถ้าเราลองดูมาตราห้าวรรคสองเขียนไว้งี้ครับเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจะวิเคราะห์ว่าประเพณีอะไรเป็นประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยจะดูยังไงครับ คำตอบก็คือก็ต้องสกัดหลัก จากรัฐธรรมนูญหกสิบออกมาทั้งหมด สกัดประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยที่ผ่านมาสกัดเอาแนวทางปฏิบัติที่เคยเป็นมาในอดีตทั้งหมดหลอมรวมกันเป็นหลักกฎหมายทั่วไปทางรัฐธรรมนูญหลอมรวมจนกลายเป็นประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วิธีการดูดูยังไงครับเปิดบททั่วไปดูสิครับ หมวดหนึ่งบททั่วไปมาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ แสดงว่าประเทศไทยเป็นคิงดอมมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตราสองประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขชัดเจน มาตราสามอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หมายความว่าประเทศไทยยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแต่คนใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชนคือพระมหากษัตริย์ ดังนั้นการกระทำใดที่ขึ้นระดับไปถึงการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญการใช้อำนาจอธิปไตย พระมหากษัตริย์จะเป็น ผู้ใช้ผ่านทางสภาคณะรัฐมนตรีศาลหรือองค์กรอื่นๆจึงเป็นธรรมดาอยู่เองครับว่าพระราชบัญญัติผ่านสภามาแล้วพระมหากษัตริย์ต้องลงพระปรมาภิไธย พระบรมราชโองการแต่งตั้งคนไปดำรงตำแหน่งต่างๆผ่านครม.กันมาเรียบร้อยแล้วพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการแต่งตั้งคนไปดำรงตำแหน่ง นะครับ สามมาตรานี้พิจารณาไป กับประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยทั้งหมด นะครับ ที่ผ่านมาตอนเราใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับก่อนๆนะครับหรือในรัชสมัย ของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆนะครับก็จะพบเห็นว่านะครับไม่มีนะครับการที่กรณีที่พระมหากษัตริย์ทรง ลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติหรือพระบรมราชโองการต่างๆนอกราชอาณาจักรไทย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสกัดเรื่องเหล่านี้มาประกอบกับหลักกฎหมายทั่วไปประกอบกับบทบัญญัติมาตราหนึ่งมาตราสองมาตราสามสกัดความแนวทางปฏิบัติที่ผ่านมาในในอดีตสกัดกับหลักวิชาการในทางตำราเรื่ององค์ประกอบของความเป็นรัฐเรื่องการใช้อำนาจอธิปไตยโดยรัฐใดคนใดของรัฐใดก็ต้องใช้ในดินแดนของรัฐตัวเองเรื่ององค์ประกอบของรัฐ สกัดจากหลักเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศว่าแต่ละประเทศก็มีอำนาจอธิปไตยของตนเอง ทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปใจความได้ว่า นะครับการหากมีกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงลงพระบรมพิไทยในพระราชบัญญัติหรือพระบรมราชโองการนอก ดินแดน นอกอาณาเขตดินแดน ของราชอาณาจักรไทย ลงพระบรมพิไทย ในพระราชบัญญัติหรือลงพระบรมพิไทยในพระบรมราชโองการในดินแดนประเทศเยอรมนี พระราชบัญญัติเหล่านั้นพระบรมราชโองการเหล่านั้นก็น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ แล้วจะทำไงครับแล้วใครจะเป็นคนบอกผม แสดงความคิดเห็นในทางวิชาการ ท่านอื่นแสดงความคิดเห็นในทางวิชาการพวกเรา เป็นองค์กรที่ไม่ได้มีอำนาจรัฐในการใช้และการตีความกฎหมายแล้วมันจบส่งผลในทางกฎหมาย ดังนั้นกรณีนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องให้องค์กรที่มีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดเป็นคน ตัดสินครับ แต่ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ ทางเยอรมนีเขาส่งสัญญาณมาผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศทั้งในการตอบกระทู้ในสภาและในการชี้แจงต่อสื่อมวลชน เขาตอบยืนยันมาแบบนี้ครับก็แสดงให้เห็นว่าเยอรมนีเขาไม่ยินยอมให้มีการใช้อำนาจอธิปไตยในดินแดนของเขา ไม่ยินยอมให้มีการใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยในดินแดนของเขา แต่เยอรมนีจะทำไงได้ครับ แองเจล่าแมร์เคิล นายกรัฐมนตรีเยอรมนี หรือศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีสามารถมาวินิจฉัยได้ไหมครับว่าพรบ พระราชบัญญัติหรือพระบรมราชโองการที่พระมหากษัตริย์ไทยเซ็นที่เยอรมันนั้นขัดรัฐธรรมนูญเยอรมันที่สิ้นผลไป ไม่ได้ นี่คือรัฐใครรัฐมันเช่นเดียวกันครับเยอรมนีบอกว่าเฮ้ยพรบที่คุณลงพระบรมพิไทยกันข้ามประเทศแบบเนี้ยถือว่าขัดรัฐธรรมนูญไทยด้วยก็ไม่ได้อีกเพราะนี่คืออำนาจรัฐใครอำนาจรัฐมันมันจึงเป็นปัญหาอีหลักอีเหลื่ออยู่ตรงนี้ครับเยอรมนีเขาก็ทำได้แต่เพียงประท้วง แต่เขาจะมาวินิจฉัยให้กฎหมายเหล่านี้สิ้นผลไปไม่ได้เพราะเขาไม่มีอำนาจข้ามมาถึงประเทศไทย ในขณะเดียวกันประเทศไทยเราจะวินิจฉัยเรื่องนี้อย่างไรครับ ก็ต้องไปอยู่ในมือขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องช่องทางตามรัฐธรรมนูญที่พอจะเปิดอยู่ก็คือ กฎหมายมันประกาศใช้แล้วพอกฎหมายประกาศใช้เรียบร้อยแล้วสสเข้าชื่อกันเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ละสสสวเข้าชื่อกันเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ต้องใช้ต้องยื่นกันตอนก่อนที่กฎหมายจะประกาศใช้ตอนยังเป็นร่างพระราชบัญญัติอยู่ ทีนี้เมื่อพระราชบัญญัติประกาศใช้ไปเรียบร้อยแล้วช่องทางก็เหลือแต่เพียงว่าต้องมีการไปร้องเรียนผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินครับ และให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เสนอเรื่องนี้ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าวินิจฉัยดูซิว่าพระราชบัญญัติที่ลงพระปรมาภิไธย ในประเทศเยอรมนีขัดรัฐธรรมนูญไทยหรือไม่ นะครับหรือในบางกรณีถ้าหากมันเป็นพระราชพระบรมราชโองการแต่งตั้งคนไปดำรงตำแหน่งซึ่งมีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองเป็นการกระทำของฝ่ายบริหารเนี่ย ผู้ตรวจการก็อาจจะร้องไปที่ศาลปกครองได้ หรืออีกกรณีครับ หากมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นคู่ความอยู่ในคดีในศาลหนึ่ง และศาลนั้นกำลังจะเอากฎหมายฉบับหนึ่งที่มีการลงพระบรมราชไทยในประเทศเยอรมันเนี่ยมาใช้กับคดี คู่ความอาจจะโต้แย้งครับบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ขัดรัฐธรรมนูญขอให้ศาลส่งไปศาลรัฐธรรมนูญให้ก็ได้ หรือใครที่เป็นผู้เสียหายจากพระบรมราชโองการแต่งตั้งต่างๆที่มีการสถานะเทียบเท่ากับการกระทำทางปกครองต่างๆใครเป็นผู้เสียหายก็เอาไปฟ้องที่ศาลปกครองได้ นะครับในท้ายที่สุดนี่คือความเห็นทางวิชาการของผมแต่ระบบกฎหมายไทยจะชี้ขาดอย่างไรหรือจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นประเด็นปัญหาให้ต้องขบคิดกันต่อหรือ จะ ตัดสินจะหาช่องทางการไปพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดอย่างไรก็อยู่ที่ กระบวนการต่างๆที่ผมพูดไป ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่อง หยุมหยิมนะครับ ที่ผมพูดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องหยุมหยิมนะครับแต่มันเป็นประเด็นปัญหาในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญ มันเป็นประเด็นปัญหาในทางกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นปัญหาละเอียดอ่อนด้วยทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเรื่องการจัดการกิจการภายในของของประเทศไทย ในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ยินยอมให้พระมหากษัตริย์ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้โดยไม่จำเป็นต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ รัฐธรรมนูญไทยไม่ได้กำหนด ไม่ได้เขียนเอาไว้ให้ชัดเจนเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศของพระมหากษัตริย์ มันจึงเกิดปัญหานี้ตามมา หากพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ในราชอาณาจักร ก็สามารถลงพระปรมาภิไธยได้ในประเทศไทย หรือหากพระมหากษัตริย์เดินทางไป ต่างประเทศแล้วต้องมีการลงนามประกาศใช้กฎหมายก็สามารถแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการมาลงนามแทนได้ แต่พอรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนบังคับเรื่องเหล่านี้ไว้มันจึงเกิดกรณีแบบที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันครับมองในทางกฎหมายระหว่างประเทศ ก็เป็นเรื่องของการใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐไทย นอกอาณาเขตรัฐไทย ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐไทยในดินแดนของประเทศเยอรมนี นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นปัญหาในทางกฎหมายระหว่างประเทศกันอีกว่ามันลุกล้ำอำนาจอธิปไตยกันได้ แค่ไหนเพียงใดหรือไม่นะครับนี่คือประเด็นปัญหาในทางกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับความเห็นทางวิชาการของผมวันนี้ก็ได้แสดงออกไปแล้วนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดผลจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่องค์กรต่างๆที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยชี้ขาดให้มันบังเกิดผลในทางกฎหมาย ทั้งหลายทั้งปวงนี้คือเรื่อง สำคัญนะครับของประเทศไทยและเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศไทยกับประเทศเยอรมนีครับ